สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านสวนเกษตรนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินค่ะทุกท่าน เป็นสวนเกษตรไม้ผสมผสานนะคะ ปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ ไม่ใช้สารเคมีนะคะ มีผลผลิตสำหรับการเก็บเกี่ยวได้แล้วด้วยนะคะทุกท่าน แปลงนี้นะคะมีที่ดินหนึ่งไร่โฉนดพร้อมโอนค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหมู่บ้านหน้ากว้าง สี่สิบสี่ เมตร บ้านสร้างด้วยอิฐแดงยกพื้นสูงนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ตัวบ้าน ห้าจุดห้า คูณ เจ็ด เมตร มีระเบียงหน้าบ้าน มีที่จอดรถและห้องเก็บของนะคะทุกท่าน มีซุ้มไม้เลื้อยและซุ้มไม้ระแนงสำหรับการบังแดดนะคะ รอบที่ดินขุดคลองไส้ไก่ไว้ค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ พร้อมบ้านเจ้าของต้องการขายในราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาท ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ อยู่ในเขตของชุมชน มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้าน ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ ห่างจากถนนลาดยาง สามสามห้าเจ็ด เข้ามาถึงแปลงที่ดินเพียงแค่ สามร้อย เมตร ปากซอยเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะ อยู่ใกล้ตลาดนัดวัดหนองมะค่า หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดเขาส้ม สอง กิโลเมตร อยู่ใกล้อบต.เขาชะงุ้ม หก กิโลเมตร อยู่ใกล้เขาช่องพาน สิบ กิโลเมตรนะคะ ภายในพื้นที่นะคะ ปลูกเป็นสวนผสมนะคะ มีต้นไม้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ ฝรั่ง มะม่วงนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะทุกท่าน จัดวางแผนไว้อย่างดีเลยนะคะ เหมาะสำหรับการทำสวนเกษตรเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดสนใจแปลงนี้นะคะ ชอบมีใจรักในการทำเกษตรนะคะ สามารถติดต่อเข้าชมแปลงจริงได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะทุกท่าน สวนเกษตรผสมผสานเนื้อที่หนึ่งไร่พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาท ฟรีค่าโอนนะคะ สำหรับในวันนี้ JK โนราไปก่อน สวัสดีค่ะ